สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้มาพ้อกับ
สบายดีปะลุง
ส่องบ่าวแมนอีกแล้วแล้วก็บ่าวตะ บ่าวตะสิมาเกี่ยวข้าวตากฝนซอย
ไม่เกี่ยวกับตาคน
แม่นแล้ว เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ฝนก็ตก
ไม่เกี่ยวเลยบ่ดิเอาอย่างเขียวๆนี่นั่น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 
บ่ บ่บ่บ่ เขาเจ้าได้นะฮะ
ต่ออันนี้คือโอเค
จักน้ำท่าน
เป็นอะไรยังบ่เกี่ยวบ่ อะไรนี่
นี่คือธาตุ ธาตุล้าง
สบายดีเด้อ
<laughs> ตอนนี้พ้นกระตกโอ้ยแต่เกี่ยวเขาเซยบริสน แบบว่าไม่สน ไม่สนโลกหัว โอ้บ่าวตามาเกี่ยวเขาซอย
ตอนที่เธออยากได้ก็ยาวพอข้ามพอขา
<laughs> โอนให้ตลอดบ่
แท้ไอ้เหาะมาเลยมาเลย
ตอนนี้พ้นกระตกว่ามันสิบ่ตกมื้อนี้ก็ตกคือเก่า คือเก่าแต่ก็บ่ได้สนนะ มันเสือได้นะ <laughs> เสือ ปล่อยมาหมาน คุณนะ ขอบางๆหน่อยเด้อ
น้ำลายอ่ะ
บางน้ำบางน้ำลายมันก็บ่ลง
ลงที่เขา
ขอให้เฮาบางๆแหน่
ดำหน้าน่ะไงกุ๊บ
สบายดีพี่น้อง
เลย
แม่นางอ้าย
แม่น้องอ้าย
โอ้ย
จัดให้บางๆหน่อยเด้อเนื่องจากว่าฝนตก
ดำหน้าน่ะไงกุ๊บเกี่ยวเขาเลยอย่างหน้า
มันสิ อัน นั่นแห้ง โยโยโย มื้อเช้านี่กล้องสั่นเนื่องจากว่าหนาว แล้วก็ลืมเปิดกันสั่น <laughs> โอ้ทั้งเทิงผู้ บอนอันน่ะเฮาผู้บ่เป็นหยังดอกบอนสายเผาเฮาผู้ กองปลาปลาเฮาอยู่เทิงผู้เด้ผู้ เออ <laughs> กองปลาปลาเฮา เอาเยอะๆเอาเอาบางๆ
พี่น้องเกี่ยวข้าวแข่งคนพี่น้องเอ้ย
ปลาโม่ อะไรสิลงนี่บ่
เป็นได
ฟ้าอย่างหน้าไปเลย
อย่างน้ำเลย เชื่อแท้เกี่ยวข้าวแข่งคนแท้
สุดจัดอีกแล้ว
บ่ย่านนะ
หนีลงไปหนีหน้าบ่แม่นกันนะหนีออกไปหนีแคมทาง
มาแห้งๆมาเลยพ้นนี่
แล้วก็ลงไปหนี บ่ลาย <laughs> จะอย่าเวาะนั่นนะไม่เวาะ อันนี้เขาก็ยังตกใจพอแห้งแล้ว เนื้อก็สิเครื่องทุ่งอันนี้เพื่อคนแล้วนี่ก็ฟาดโถ ยัดออกงอกไปน้ำอยู่
บ่เป็นหยัง ปั้นปั้นแล้วก็เอาไปอบเอาอยู่ห้องสี
บ่เขาหับอบบ่ สอบละ
แห้งอยู่
<laughs>
บ้านนะพู
ทางไปก็บ่แห้งเลยนะ
อยู่ไหน
สองละสิบพันนี่เพราะว่า
อยากดี
เต็มที่เลย
นี่หวังงบอยู่ก็ จากเอาก็ได้ เป็นผู้ใหญ่เลยเด้อ
ผู้มาแจ้งว่าหยังทางผู้ มาทางนี่พอฝนตกเซยทางเกี่ยวเขามันนี่โอ้ย
ดำหน้านะไงกุ๊กกุ๊ก
ว้ายดูดน้ำ
ไปไว้ก่อนใช้หัว
หัวหัวตีนแตก นี่ก็ลงไปนี่ ว่าสิแล้วอยู่บ่ตาตอนแรกนี่ตา
ท้าว่า ยังกับหลาย
ลงไปนี่บ่ซุ่มแดงๆสิแล้วเบิดบ่
มันว่าอยากแวะเอาเด่น ยังกับว่ามันให้ต้องให้แบบมั้ง
ตอนนี้ฮะสี่โมงครึ่ง
หมอแล้วแหละหลายคนอยู่เนาะ
อืมประมาณวันเสาร์ปลาย มื้อเช้านี้
เอามาเพิ่มกันบ่
เอากระซุ่มเฮาได้มาเพิ่ม
เออเพิ่นเพิ่นกับของเขา
เออ คนจ้างมาสิบเก้า สิบเอ็ดประมาณใส่ สิบสาม สิบสามคนเกี่ยว นี่ บัดนี้คือสิบ่ล่าตาแล้วเนาะเพราะว่าเปิดกันสั่นแล้ว <laughs> เช้านี่กล้องสั่นดืดๆหนาวแห้ง
หนาวแห้งก็ตุ่มทะยาง
โดย เสือเกาะ
ยิ่งเขาอยู่บ่
บ่สบ่เรือ
ลูกมากระสุนฮีบ
<laughs> บ่เรือ
บ่เขาพ้นยิงบ่ได้เข้าจักนี่
แม่นอยู่ผลยิงฮะ
ลูกมา ลูกมากระสุน
ปุ้ยบอกว่าสุดจัด เกี่ยวเข่าตาพ้นไปเลย
งานลอยอยู่
งานลอย
บ่ย่านพ้น
ห้องมาจากบ่าวต้างานลอย
พ้นงานลอยให้เดียวไปเลยเลย
อันนั้นน่ะมันกล้องป่าป้ามเลยเนาะสิเว้าก็ไผ
ขอให้เดียวไปเลยเลย
<laughs> กล้องป่าโอ้นกนี่คือมาบินไก่แท้ กล้องป่าปามเฮา เป้ยเกี่ยวเขากับ สภาพบรรยากาศฝนตกลิ้นหยิบหยิบ โคตรได้เหมาะแก่การนอน <laughs>
ว่าอย่างนั้น
เหมือนเหมาะแก่การเกี่ยวเขาได้ปะ
เกี่ยวเขาแล้วคันแบบนี้เฮาก็ซุยไปบ่
ว้าย กันทางแห้งมันจะจวดโลด โอเค เสือวิทย์หอทางดำเวียนลมไล่เถื่อ
ใช่แล้วนะ
โอ้จนพายุกวิทย์เลยกะนาแรงเลยบ้านนี้ มันกระเทิน
คือข้าจะทำรถต้องคนไก่ เออแต่คิวไก่ กดเดี๋ยวเวิร์ด
ว้าย
ขี่รถใหญ่ขี่รถจักร อะไรขี่รถจักรมันกว่าอะไร
แม่นมันเห็นไว้เนาะยัง
แต่ว่าเขาได้สำเร็จ
ขี่รถจักรกันได้ทอร่างแห่งกับมันเพราะว่า จัดไปจัดไปบ่าวตาเดี๋ยวขอยลงไปซอย ฝนตกลิ้นหยิบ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 แต่ก็บ่ได้สน
ฝนบ่ตกคันครึ้มแบบนี้คันลมมันก็แห้งเลย
ฮะ
ฝนตกน้ำลมน้ำเลย
อ๋อเป็นหวัด ถ้าตกก็ ซ้ำนี่ก็ยังว่าพอรุ่นอยู่ว่างหมู่สิตอนกินข้าวเที่ยงนะแห้งกว่านี้
นั่งอยู่นั่น
มีพอรุ่นนี่
นั่งอยู่นั่นน้องมอสแต่ฝนแห้ง
<laughs>
ไปเลย
เอาบางๆก่อนนี่เด้อ เออมันต้องแบบ
พอใจบ่ครับท่านประธานแมน
มันต้องจังซี่ ปาดที่โท มาเจ้าขับรถคือคักแท้เนาะ <laughs>
มาตั้งเนาะนะ
นี่ เป็นได ให้บอกพายุบุยจะเถื่อเกี้ยว
เดี๋ยว
บ่ได้สน คุณแม่สั่งลุยเปล่าวะ <laughs> ตอนนี้คุณแม่เท่าแม่เพิ่นเข้ามาล้างถั่วอยู่บ้านเพิ่นเนาะ เพิ่นบ่ได้มาเกี่ยวซอย ปาดโธ่ ขณะผู้ยืนถ่ายอันนี้ก็ ยังบ่ทันได้ลงเกี่ยวกำลังสิลง ฝนก็ตกหยิบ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 
ทางเพื่อนครับ
เขาก็อยากซาละไมแล้ว
ชื่อมันพรอยู่ว่า
<laughs> ให้ฮุบเอา
กิโลละพันกีบแล้วนะครับซื้อเป็นพร
ฮุบให้ฮุบเอาเองอีก
ไอ้คู่พอเองกิโลละพันกีบพันก่อนถือกันเนาะ
โอ้ เป็นผ่อนได้มันเป็นเป็นหมัด
ที่ลังกา ที่ลังกาขายแล้ว ยางก็ยังยางแห่งนี้เนาะคนตกเองเนาะ
ผ่อนหนึ่งมันบ่ได้สี่ห้าโลผมบอก
โอ้ดอก
<laughs>
สองโล
พอเรื่องเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวซะแล้วซ้ำจะขายข้าวแล้วมาทางนี้ พอเรื่องขายข้าวแล้ว
ที่ขายขาว
อยากขายให้เป็นผ่อนพุ่นน่ะ
พอใหญ่ๆแล้ว
<laughs>
สามสี่พอต่อ
เออกับธรรมดาแล้วเนาะ พลาดทิ้งเขาขึ้นกระโดดโยมยังบ่ลง ไปขอปรับสิ่งใหม่ก็ได้บ่ จากสี่สิบห้าห้าสิบโลเหลือสามสิบเก้า
เป็นใดบ่
สามเก้า
อืม เกี่ยวข้าวจ้าง มื้อแรกของปีพ้นตกห่ำ เป็นตะนาย เขาเจ้าว่าวันที่สิบเก้าได้พายุวิทย์ แต่ก็จักสิแม่นหรือบ่ ลางคนว่ามื้ออื่น ลางคนว่าวันที่สิบเก้านาชีวิตเราโดนบ่แจ้งมาก็ทั้งผู้ ผู้ จักแจ้งจักมืด
เอามาแพทที่ได้
ทั้งนี้เป็นมืดอึครึ้มอยู่ มืดแปดด้าน ปาด
เออเขามาแข่งเขาเลย
เหลือหน้าประมาณ เกี่ยวขึ้นไปนี่
เริ่มแล้ว
ได้ได้มาเลยมาเลย
หัวเจ๊สายแดก
ผัวเจสายเพิ่นว่าจะจ้างให้จ้างวันหาร้อยเพิ่นว่าโอ้
เอาแม่เกี่ยวจะตีหนึ่ง
เกี่ยวแต่ที่หนึ่งขึ้น
ตีหนึ่ง
<laughs>
มื้อหนึ่งเนาะมื้อละห้าร้อยนี่นะ
เออ มันต้อง
เกี่ยวตีหนึ่งตีหนึ่งเนาะ
มันจังครบมื้อซะสี่ชั่วโมงหมดเลยเนาะ
ครบหนึ่งมื้อแล้วสี่ชั่วโมง เจ้าสามารถเกี่ยวได้ตามได้
<laughs>
วันหาร้อยเนาะเจ้าได้ว่าสิบสองชั่วโมง
มันหารอดแต่ว่ามันก็คุ้มนี่แหละ
เออ เอาหนึ่งแล้วเกี่ยวที่หนึ่งคือที่หนึ่ง เจ้าสิคุ้มก็คุ้ม
เกี่ยวบดมือบดคืนบ่
โอ้จ้า
วันนี้เจ้านอนวันนี้เจ้านอนเขาก็นั่งกันที่
ว้าวจะคุ้มอยู่นี่ เอาจะเปิดเพลงนั่งฟังอยู่นี่ นั่งคุ้มอยู่นี่เปียงก็คุ้มไม่ได้
มาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้อง กดไลค์กดติดตามช่องบ่าวแมนแล้วก็ช่องบ่าวตาแล้วก็ช่องบ่าวโมพี่น้องขอบคุณล่วงหน้าสบายดี
เออ